สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตในเรื่องบ่อสำหรับจะเลี้ยงจิ้งโกร่งของนี้กันต่อนะฮะ ดัดแปลงมาจากบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดเดิม ตัวนี้เป็นบ่อเล็กนะ กว้าง 60 ยาว 120 เซน เอามาเจาะเป็นผนังคล้ายๆทำบ้านหน้าต่างอะทำบ้านแล้วมีหน้าต่างอะ เนื่องจากว่าไปเห็นเขาเลี้ยงตั๊กแตนแล้วเห็นโรงเรือนเขา เราก็มองว่าจิ้งโกร่งเราอะมีปัญหาในเรื่องขาหลุด เราก็ยังแก้ไม่ได้ เหลือวิธีหนึ่งที่ยังแก้ไม่ได้ก็คือปรับปรุงโรงเรือนนี่แหละ อย่างอื่นนี่แก้หมดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถลดปัญหาในเรื่องของขาหลุดตอนช่วงกักแล้วก็ทยอยตายได้ พอมาศึกษาในเรื่องของวิธีการเลี้ยงตั๊กแตน เราก็มองตั๊กแตนเป็นจิ้งโกร่ง แล้วมองว่าถ้าเกิดจิ้งโกร่งอยู่ในบ่อแบบนี้ แล้วเราเลี้ยงคล้ายๆตั๊กแตน คือโดยปกติทั่วไปจิ้งหรีดจิ้งโกร่งเขากินหญ้าอยู่แล้วเหมือนกัน แต่ที่เราเลี้ยงหัวอาหารเนื่องจากเราเลี้ยงปริมาณเยอะ แล้วเราหาหญ้าเพื่อที่จะให้แมลงกินได้ไม่เต็มที่เพื่อนๆ บงบอกแบบนี้เลย มันไม่ง่ายเหมือนซื้อหัวอาหาร หญ้าเนี่ยบางทีถ้าเราไปเอาที่อื่นก็กลัวจะมียาปนเปื้อนมา ตัวนี้มันก็เลยเป็นข้อจำกัดต้องเลี้ยงด้วยหัวอาหาร แต่ทีนี้จิ้งโกร่งหัวอาหารก็กินน้อย ถ้าเกิดจะให้ผ้าให้หญ้าอย่างเดียวเลย หาได้ง่ายด้วย เนื่องจากเขาก็กินน้อยด้วย กินไม่เยอะเหมือนตั๊กแตนตัวนี้มั่นใจ ทีนี้เราก็เลยต้องมาแก้ไขในเรื่องของทำยังไงให้ขาเขาไม่หลุด พอเรามองโรงเรือนตั๊กแตนแล้วเนี่ย มันพื้นที่โล่งเนาะ อากาศมันน่าจะถ่ายเทดี ถ้าเป็นจิ้งโกร่งอยู่ในพื้นที่แบบนี้ น่าจะโอเคนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยทำบ่อออกมาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย จากนั้นแผงไข่ก็จะไม่เรียง จะเรียงคล้ายๆกับตั๊กแตนที่เขาเลี้ยงอยู่ตอนนี้ดูก่อน ทดลองดูก่อน แล้วค่อยปรับเปลี่ยนตามปัญหาที่เจอ ส่วนในเรื่องของหัวอาหารอาจจะไม่ให้ ให้เป็นผักเหมือนที่เลี้ยงตั๊กแตนดู ว่า เปอร์เซ็นต์รอดจะสูงไหม หากว่าเป็นอย่างที่น้านิดคิดไว้นะ เราก็สามารถเลี้ยงจิ้งโกร่งง่ายๆ แล้วก็ต้นทุนไม่สูงด้วย ทีนี้บ่อที่เรามีเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ย เราก็สามารถปรับได้ง่าย ในการที่เราจะมาเลี้ยงจิ้งโกร่งได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวตามดูยาวๆ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ หากว่า เราเลี้ยงสำเร็จ เปอร์เซ็นต์รอดสูง เราก็จะมีโกร่งออกสู่ตลาดได้มากเพียงพอต่อความต้องการ เผลอๆ ตลาดโกร่งเนี่ยบอกตรงนะเพื่อนๆ ไม่มีตัน มันอร่อยมาก แล้วก็ระยะเวลาเลี้ยงมันค่อนข้างใช้เวลา มันก็เลยยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขอแค่เราเลี้ยงให้ผ่าน ตามกันยาวๆค่ะ อัปเดตให้ดูแน่นอน